นี้เป็นขังที่16ตรงกับวันที่25พฤิจิกายนพุทธศักราช2 5 6 8้ารข้าพเจ้านายสุวรรณจิรมกรขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยาบูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สาเร็จรุนหลวงปู่บุญชูเดชหลวงปู่ศรลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระตตลไยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจาักกวาเรสุอัตตาราคาฉันตุเทวตาสัตรม,มังมุนิลาชัสาสุนันตุสากโมกทงังสักเคาเมจรูเปกิริสิคารตาตเตจันตลิเควิมาเนทีเปรัตเทจขาเมตลุวนาคาเนเกหวตุมิเคเต ภูมิมาจยันตุเทวาชาลธา,าลวิสเมยักขันทัพพนาคาสิทธันตาสันติเกย่างมุนิวาละวัจนงสาทโวเมสุนันตุธรรมสวรการารโลยามพระทันตาธรรมัสวรการารโลยามพระทันตาธรรมัสวราาามมวราาร พระทันตาบทสวดนมังกรสิทธิคาถานโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทสวดสัจจการิยาคาถา นัตถิเมสรานังอัญยังพุทธเมสรานังวะรังเอเตนะสัจาวะเชนะโสติเมหตุสัพพะทานัตติเมสรานังอัญยังธรรมโมเมสรานังวะรังเอเตนะสัจาวะเชนะโสติเมโหตุสัพพะทานัตติเมสรานังอัญยางสังโฆเมสระนังวะรังเอเตนะสัจาวะเชนะโสติเมหตุสัพพะทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิการคาถามหาการุณิโกนาโถอัตธาญาสพปปานินังภุเรตวาปารมีสาพาปัตโตสัมโพเทมุตตมะเอเตนะสัจวะเชนะมาโทนตุสาภูปัตตวามหาการุณิโกนาโถหิตาสาสพพปานินัง ปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตะมะเอเตนะสัจวาเชนะมาหุนตุสาภุปปัตถวามหากาลิโกนาโถทุกขายาสาภะปารินามปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมะเอเตนะสัจวาเชนะมาหุนตุสาปุปปัตถวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเงกังสามังภควาสาเกตุวิหารติกปิรรวาตุสมิงมหาวเนมาตาภิกขุสังเกนาสาจิงปันจมาเตหิภิกขุสเตหิตาเปวะอรหันเตหิตาติจโรกธาตุอิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาโหนติภควันตัง ทาสานายาภิกขุสังคันจารโกจตุนังสุทาวาภกายกาณังเทวานังเอตตโหติอายังโผลปะกวาสาเกสุวิหารติกับวิราตุสงมหาวันเนมหหตาภิกขุสังเคนศาสิงปัญจมัสเตหิภิกขุสเตหิท้าเพวารันเตหิตติจาร จะโลกาธาตูหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาโหนติปะกวนตังทัศนายาิกขูสังคันจะยันนูนามายามปีเยนาภะวาเตนุปสังกมือยามมอุปสังกมิตาวาภะกวะโตสันติเกปัจเจกคาพาพาเสยยามาติอรโคตาเทวตาเสยทถาปีนามะพละวาปุริโสสามชิตตังวาภาหังปัสสเลยยาปัสัยตังวาภาหัง สามิเชยยะเอวเมวัสุธาวาเสตุเทเวตุอันตัตตาปะกวาโตปุระโตปาตุระหังตุอาภโถตตาเทวตาปะควันตัางอพิวาเทตะวายเอกมันตัางาทังสุเอกมันตังติตาโถเอกาเทวตาปะควาโตสันติเกยิมังคาทังอาพาติมหาสมโยปวนรสบิงเทวกายาสัมมาคตาคตตาไหมบังธรรมสมมียังทักกิตาเยาวะปราชิตสังคันติ อาตโสอปาราเทวตาภควาโตสันติเกย์มังคาทังอภาสิตาละพิกตโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมงกังสุสารถิวเนตานิเกตววยลียานิลักขันติปันทิตาติอาตโคอปาราเทวตาภควโตสันติเกยมังคาทังอภาสิเจตวาคีหลังเจตวาปรีกัง อินละคีรังโอหะจามเมชาเตจะลันติสุทธาวิมลาจากภูมตาสุทันตาสุสูนาคาติยตคอปปาาเทวตาภควะโตสันติเกมังคาทังอภาสิเยเกติพุทธังสระดังคเตคตาเสนเตขมิสันติปายภูมิงปายามันุสังเตหังเตวกายังปริภูเรสันติติยตคุปภควาภิกขุอามันเตติเยุยเยนะ พิกเขเวทัสสุโรกธาตูสุเทวตาสันนิปติตาหวนติตถาคตังทัสสนายาพิกขุสังคันจะเยปิเตพิกเขเวอเหสุงติจะมาทานางรันโตสัมมา,าะะสัมพุทธาเตสัมปีปะกวันตานางเอตาปลมาเยวเทะวตาสันนิปติตาเอเหสุงสยยถาปีไมหังเอตะหิเยปิเตพิกเขเวพว,พวพิสันตีนาคาตมาทานาง อรันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีปะกวันตานาังเอตตาพลมาเยวเทวตาสันนิปติสาภวิสันติเสยยะถาปีไมหังเอตระหิอาทิกิตส,สามีพิกขวเวเทวกายานาังนามานิกิตตยิสสามิพิกขวเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพิกขวเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาทุกกางมนานิติกรธา พาติตามีเอวัมพันเตติโคเตปิคูปะกวาโตปาจจตโตสุงปะควาเอตตะทวจะสิโลกมนุตกัสสามียัตถาปุมมาตัทสิตาเยสิตาคิริคัระราปะหิตาสมาหิตาปุถุสีหาวัสัลลีนาโรมังสาพิสัมปุโนโอทาตามนัสาสุทธาวิปัสสันนัมนาวิลา วิโยปัญจาสติยตววัเนกาปิรวัตทเวตโตอามันตยิสัทธาสาวกีสาวเสนรตเทวกายาภิกกันตาเตวิชานาตาภิกโวเตจตาปะมะกาลุงสุตวาพุตธาสาสนังเตสัมปาสุระหูยานังอมุสานทัสนังอเปเกสะตมัทักขุสตังอทาสัตตลิงสตังเอเกสะสาวนังอมุสา นมัตถสูงอเปเกนันตมาทัคุงสาสภาบุตตาหุงตันจสัพพังอปิญญายะมวากิตวันะจักรภูมาตโตวามันตยิสัทธาสาวเกศาเสนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวรเยโวหังกิตยิสามิชิลาหีอนุกุปปโสสัตตาสาวกยาคาพุมมากาปิละวัตนถวายทิมันตวชุติมันตวันนวันตวิสัตสีนมุทมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงนางชาสาว เหมวตายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสินุโมมานาอภิกามุงภิกขูนางเปมิติงุนังสาตาคีลาติสาสายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสินุโมมานาอภิกามุงภิกขูนางเปมิติงุนังอิเจเตโสราสาสายักขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยศสินุโมมานา อภิกามุงภิกขุนางตมิติงุนางเวสามิตาปัจสตายักขานานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเนสัตตินุมัทมานาภิกามุงภิกขุนางตมิติงุนางกุมพิโลลาชัคเอกโกเวปุนสตานิเวสนางพิโยนางสตาสาสังยากขานังยรุปาสติกุมพิโลลาชัเอกโกโสปปาฆาสมิติงุนาง ปู้มมันจิติสังราชาทตาราธโทภาษาสติกันดพานาตาิปติมหาราชายสัจโตปุตตาปีตัโโตตสสาภาโวอินทนามามหาระไรทิมันโตชุติมันโตว,นวันนวันโตยสัสติโนมธตมานาะอภิกามุงภิกขุนังสมิติง,นงุนัง ทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตับปัสสาตะสติกุมบันนานางอาทิปติมหาราชายาสัโสปุตตาปีตัสสาภาโวอินทนามามหาราชายติมันโตจุติมันตตวันนวันโตยัสัจติมุทมานาอภิกกามุงภิกขุนางสมิติงุนางปัฉิมันจติสังราชาวิรูปโคปัสสาวะสตินาคานางอาทิปติมหาราชายาสัโสปุตตาปีตัสสาภาโวอินนามามหาราอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสัจติมุตมานา อภิกามุงปิกขูนางสมิติงนางอุตลังเศรสังราชาผู้เวโลตับป่าสาตติยากขานางอาทิปติมหาราชายาสิรษฐปตูตาปิตาสภาโวอินนาามามหาพรายทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยสเศสิโนมุทมานาอภิกามุงปิกขูนางสมิติงนางภูริมาธิสัง้าตาราภโธตะกินเนนวิรุณโกปติเมนวิรุปคโขผูเวโลอุตลังเศรสังจัตตารโรเตมหาราชาตมันตาจตุโรทิสา ทัศละมานาอาจทั้งตุวเนกาปิละวัตภเวเตสังมายาวิโนตาสาคูวันจติกาสถามายากุเตนทูเวเตนทูวิภูจะวิภูโตสาจันทนโนกามมเสธโธจะกินนุมันทุนิมันทุจปรนาโตโอปมันโยจะเทวสูโตจะมาตะลิจิตตเสโนจะกันนโพนโอราชาชนโสนะโาคูปัญจสิโคเจวะติมพระโรสุวัจชะสาเอเตจันเยจะราชาโนกันนภาสาราทุพิโมทมานาภิกามุ กูนางสมิติงุนังอทากูนาปสานาคาเวสาลาสหาตัดสกามภารัตลาคูปายาคาตายาติพิยามุนาทาตารัถาจะกูนาคายาติโนเอราวันโนมานาโคทบปักาสมิติงุนังเยนาคาลาเสหราหารตทิพาทิชาปักขีวิสุจจักคูเวหันยาเตวะนวมัจปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสนามังหาพยันตธานาคาะ ราชานมาเีสุปันโตเขมักมาคาพีุดโทสันไหวาใจหิุบายันตานาคาสุปันนาสละกังสุปุตังจิตตาิชีรหัสเสนาสุตังสุราจิตาพาตโรวาสวัตเตติทิมันโตยศติโนการกัญชามาพิมาสุราตัางทานเวกษาเวปาจิตติสุจิตติจะปหานาทัวนโมจีสาธตันจ่าพริกุตตานางสาเพเวโรยะนามกาสันไหสวาพลิเสนังลาหวัตปควากมุง สะมโยธานิพัฒนเตภิกูนังสมิติงวนังอาโปตเทวาปทวีเตโชวาโยตถาขาม,มวาูวรุนาวรุณาเทวาโสโมจมัจยสาป่าเมตตาการุณากยิกาอคูททเ,เทวา,ายาสติโนทาเสเตสัตถากายาตเพนานาตวันน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสติโนมัทธมานาภิกกาโมภิกูนังสมิติงวนังเวนทุจเทวาสารีจัสมาทูเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปรักิตา เพรูปริสาเทวาเสยมาคูปรกิตานักขัดตาเนียรกิตวาคูมันดวลาหกาวาสูนังวาสโวเสโธสัโกปักข้าปุริณโตอาเสเตสะตากายาสพเพานัตตะวันนิโนยิมันโตจุดติมันโตวันทวันโตยศสิโนมัทมานาภิกามุญภิกขูนางตมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชรมัคีสิคาริวะ อริสกาจจโลชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรลุณาสาธรรมาจะอัตุตาจาเนชกาสูเลยยันจิลาคูวาคูวาสาวเนสิโนทาเสเตสัตถากายาสเพนาัตะวันนิโนยิทธิมันโตชุติมันโตวันโนวันโตยสัติโนมุทธมานาอภิกามุงภิกขูหนังสนิจิงุนังสมานามสามมานามนุสามนุสุตตมากิตาปุตติกาคูวาคูมโนปุตติกาอาภราคูหะระโยเทวาเยจโลหิตตวาสิโน ปาลคามาปาลคาอาคูเทวายะสัตติโนทาเสตเต,ตสัตถา,ากายาสาเพนานาตะวันนิโนยทิมันโตชิติมันโตว,วันนวันโตยะสัตติโนมุทามานาภิกามุภิกขูนางสมิติงนางสุกกาการุมหาุณา,าคูเวกันาสาสหะโอทาตะไหฮะปามโมคา,าคูเทวาวิจักนาสัทธามตาลระชามิตรกายะสัตติโนฐานะยังอาคาปุชนโนโยติสาปิวาสาติ คาเสเตสัตถากายาสัพเพนานัตวันนิโนยิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสติโนมัทมานาภิกกามุงภิกขนางตมิติงนางเคมิยาลุยตายามากัตกายยสสติโนตัมพิตการามเทถาชตินามาจอรสวานิมมาติโนอาคูทาคูปรนิมิตาคาเสเตสัตถากายาสัพเพนานัตวันนิโนยิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสติโนมัทมานาภิกกามุงภิกขนางตมิติงนัง ทัดเทเตเทวรนิกายาสาเพนานาตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันจุงมเยจันเยสติสาสะปาอุชจติมักขีรลังโอคาตินนามนาสวังทักเหโมคาตลังนาคังจันทางวะสิตาติตังสุปมมาปรมัตโตจ่บุรตายที่มัโตสาสันนังกุมาโรติโสจาโสปากาสมิติงรัง สหัสพัมมอดกานังมาพมาภิตติสติอุปปันโนชิติมันโตวิมากาโยเสศสิโสทาเสถาอิสราคูปัจเจกสวัสดิโนเตสังจามัตตวอคาริโตปาริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมเกมาเสนาภิขามิปัสสาการสามัญทิยังเอธาคันธารพันธัลาเกนะพันธมัตุโอสัมนตาปริวาเลธามาวโมมุนจิตโกตินังอิติตตามหาเสโนกันหาเสนังเปสยจี ปาลินาตะละมาหาจาสรางกตะวานภเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนัญโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังอุโทวสยังวเตตันจาสักพังอภิญญาญาวมะกิตวันรัตุมาตโตวามันตยิตถาตาวเกตตเสนราเตมาลเตนาภิกกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจาตตปรมักกะลุงสุตวาพุทธศาสสาตนาวิตลาเคปักกามุงเนสังโลมปีอินทยยง สัพเพหิจสังขามาวะยาติจายาสติโนโมทันติสาพูติสาวกาติชนสุตาติ